สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเพจและช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องดราม่านะครับผมเมื่อคืนนะครับผมจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เจอกับทางแอตเลติโกมาดริดครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปชมเนื้อหาจากความคิดของผมเองนะครับผมแล้วก็ผลการจับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนะครับ รบกวนทุกคนด้วยนะครับที่ผ่านทางมารบกวนกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ กดนะครับผม ไลค์เพจนะครับผมแล้วก็กดติดตามเพจเล็กๆของเราให้ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงดราม่าเมื่อคืนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจับไปสองรอบครับเพื่อนๆ รอบแรกแม่งโอ้โหความฝันเด็กผีเป็นจริง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบแรกนะเจอกับทาง เปแอสเชครับปารีสแซงต์แชร์กแมง โหเจอของแข็งเลยอะรอบแรกตกใจเว้ยเฮ้ยเจอปารีสเลยเหรอ <laughs> สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับแต่ก็จะมีการจับฉลากรอบสองนะครับเพราะว่ามันมีดราม่าในเรื่องของการจับ รู้สึกว่าจะเป็นคู่ที่สามนะครับผมคู่แรกนะครับผมที่ รอบแรกที่เราจับนะครับมันจะเป็นทาง คู่แรก เรอัลมาดริดเจอเบนฟิก้านะครับแมนซิตี้เจอกับบียาร์เรอัลนะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก กับเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับลิเวอร์พูลเซาบวกอาแจ็กนะครับอินเตอร์มิลานยูเว่นะครับสปอร์ติ้ง ริวเชลซีนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับปารีส พอดีมันมีดราม่านะครับในการจับฉลากรอบแรกในคู่ที่ สองนะครับผมที่ เขาจับฉลากโถสองขึ้นมาก่อนนะครับเป็น บี อาร์ แอล นะครับคือกฎของการจับฉลากในรอบสิบหกทีมคือเขามีบอกไว้อยู่แล้วว่า ทีมนะครับผมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มจะไม่เจอกันแน่นอน ทีมที่อยู่ในประเทศเดียวกันนะครับจะไม่เจอกันแน่นอนนะครับแต่นะครับผมการจับฉลากนะครับ คู่ที่สองจับ บี ริวขึ้นมาก่อน แล้วทีนี้นะครับผม รู้สึกว่า คนที่เอาฉลากนะไปให้คนจับ พลาดนะครับเอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเข้าไปอยู่ในโถนั้นด้วย เออเอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่ในโถนั้นด้วยแล้วทีเนี้ยพอดีจับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาได้ เฮ้ยกราฟิกก็ขึ้นมาเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับตามกฎของยูฟ่าแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเลยมีการจับฉลากใหม่ เป็นแมนซิตี้แต่ทีเนี้ยนะครับผมคือในส่วนที่เขาจับผิด จับฉลากไปผิดในตรงนั้นอ่ะ มันมีดราม่าที่แบบว่ามันในโถนั้นอ่ะมันไม่มีแอตเลติโกมาดริดเพราะว่าเขาจับ ทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแทน มันก็เลยมีดราม่าตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลย ได้จับฉลากใหม่ ทีเนี้ยนะครับผมตอนแรกผมก็จะอัดคลิปแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อัดเลย ยูฟ่าก็ทางได้แถลงข่าวมาว่าจะมีการจับรอบที่สองใหม่นะครับ ในช่วงเวลาสามทุ่ม ผมก็นั่งดู นั่งดูต่อ นั่งดูต่อ เออ ทีเนี้ยนะครับผมในรอบที่สองนะครับ ผลที่ได้มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จากที่จะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เราได้เจอกับทีมที่ค่อนข้างอึดอัดพอสมควรคือแอตเลติโกมาดริดครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดวิเคราะห์ณตรงเนี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอาไปอาจะเอาอะไรไปสู้กับแอตเลติโกมาดริด อันดับแรกเลยนะครับในช่วงเนี้ยผมว่า ถ้าเจอในถ้าเจอกันในช่วงนี้นะ ผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลย เพราะตอนนี้ฟอร์มทีมของทางราล์ฟ รังนิกนะครับมันยังไม่ดีพอในส่วนของเกมรุก ส่วนแอตเลติโกมาดริดครับเขาไม่ดีพอในส่วนของเกมรับ อันนี้ผมพอเข้าใจ แต่กุนซืออย่างซิมิโอเน่ครับ คือเขาเล่นบอลสไตล์แบบ บัสสองชั้นสามชั้นเลยอะ จะเจาะเขาได้เหรอ ผมคิดว่าณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจาะ แอตเลติโกมาดริดไม่ได้ ถ้าเจอกันในช่วงนี้ถามว่ากลัวไหม กลัวครับ กลัวว่า มันจะส้มหล่นนะดิ ได้ลูกส้มหล่นจากแอตเลติโกมาดริด แอตเลติโกมาดริดอาจจะยิงได้หนึ่งลูกแล้วอุดทั้งเกมเป็นไปได้ หรือไม่ก็ กองหลังเขารั่วจริง แล้วเขาสามารถ อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเจาะได้ ก็จะได้ผลสกอร์แค่หนึ่งลูก รูปเกมก็จะไม่สวยงามมากเท่าไหร่ มันเป็นข้อดีด้วยซ้ำครับ ถ้าจับในช่วงนี้แล้วแมนยูฟอร์มทีมในช่วงของเดือนมกรา นะครับ เตะกันอีกทีนู่นกุมภากลางเดือนกุมภาเลยนะ คือทั้งสองทีมก็จะได้มีเวลาในการจัดตัวผู้เล่น หรือว่าการเรียกฟอร์มนะครับผม นักเตะแต่ละตำแหน่งออกมาได้ แล้วจะเป็นเกมที่สนุกครับ เป็นเกมใหญ่ที่สนุกเลยสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแอตเลติโกมาดริด จะเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ ทีเนี้ยนะครับผลการจับฉลากเมื่อคืนมีทีมไหนเจอกับใครบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในการจับรอบที่สองนะครับที่ อ่าเป็นการจับที่แท้จริงสำหรับผมเลยนะ คู่แรกครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับเซาบัวครับ แมนซิตี้นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอาแจกเจอกับเบนฟิก้า ริวยังจับได้เซลทางเชลซีเหมือนเดิมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับแอตเลติโกมาดริด ยูเวนตุสนะครับเจอกับบียาร์เรอัลนะครับแล้วก็ ลิเวอร์พูลนะครับอินเตอร์มิลานและคู่สุดท้ายครับ เรอัลมาดริดเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ถ้าจากที่ดูตามรายชื่อนะตรงนี้ถ้านับจาก เขาเรียกว่านับจากชื่อชั้นนักเตะ นับจากชื่อชั้นทีมนะครับ ในยุโรปนะครับคู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเซาบวกยังไงบาเยิร์นก็ชัวร์ๆนะครับสามารถเข้าได้อย่างสบายอยู่แล้ว แมนซิตี้สปอร์ติ้งครับผมสปอร์ติ้งเนี่ยแต่เดิมนะเป็นทีมลุ้นอ่าลมยักษ์นะ แต่ว่าในช่วงนี้ผมว่า ฟอร์มของซิตี้อ่ะมันไม่ drop อ่ะมันฟอร์มมันสม่ำเสมอกว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแมนซิตี้ก็น่าจะเข้าได้สบายๆ อาแจกเบนฟิก้าครับคู่นี้ต้องลุ้น คู่นี้ต้องลุ้นมากๆเบนฟิก้า เล่นดีทรงบอลสวย อาแจกก็เหมือนกันครับผมของทาง เอริกเทนฮากที่เป็นผู้จัดการทีม ลูกทีมของเขาวิ่งสู้ตายแน่นอน ริวนะครับกับกับเซลซีอันนี้ผมคิดว่าเป็นงานหนักของเซลซีนะ เพราะว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้ว Boxing Day ถูกไหม ไปเจอกันอีกทีนู่นกุมภา เขามีเวลาในการจัดทีมอะในช่วงของเดือนมกรานะครับประมาณหนึ่งเดือน เซลซีนักเตะจะกรอบไปไหม เจอแบบหนักๆมาตลอดทั้งเดือน แล้วไปเจอเบาอีกหนึ่งเดือนแล้วก็ไปเจอหนักอีกหนึ่งเดือนในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีม ผมว่างานเนี้ย เซลซีมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ร่วงนะ ริวคือริวไม่ใช่ทีมที่อ่อนอะไรเลยครับเพื่อนๆริวเป็นทีมที่เก่งนะสำหรับผมอะเก่งมากนะครับ ยูเวนตุสนะครับเจอกับบียาร์เรอัลนะครับผมอันนี้ผมคิดว่า ยังไงก็ต้องพลาดให้กับยูเว่ไหมแต่ว่าช่วงนี้ถ้าผม ดูข่าวเกี่ยวกับยูเว่นะครับ มันมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับยูเว่มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับบียาร์เรอัลอาจจะล้มยูเว่ได้ เพราะว่า ปัญหาต่างๆของยูเวนตุสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้จัดการทีมเกี่ยวกับเรื่องของบอร์ดบริหารนะครับยูเว่มีค่อนข้างเยอะแล้วมันอาจจะทำให้นักเตะฟอร์มไม่ดีก็ได้ คู่นี้ก็ต้องลุ้นนะครับยูเว่กับบียาร์เรอัลนะครับลิเวอร์พูลอินเตอร์คู่ยักษ์ใหญ่ ชนกัน คู่นี้น่าดู ว่าณตอนนั้นฟอร์มทีมไหนจะดีกว่า เรอัลมาดริดครับกับปารีสอันนี้ก็คู่ใหญ่ คู่ใหญ่เลย ชอบคู่นี้ มาดริดเจอกับปารีส คู่นี้มันเป็นประเด็นที่น่าคุยมากๆแต่เดี๋ยวค่อยคุยกันวันหน้า ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับแอตเลติโกมาดริดพูดไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับเป็นคู่ที่น่าดูว่าช่วงนั้นนะ กองหลังของแอตเลติโกมาดริดกับกองหน้าของเราใครจะ ฟอร์มดีกว่านะครับนี่คือทั้งหมดนะครับสรุปนะครับเกี่ยวกับดราม่า สั้นๆนะครับผม ของการจับฉลาก ยู ซี แอล เมื่อคืน แน่นอนนะครับว่าเรายังเชียร์อยู่เสมอทีมรักของเราครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนกด ติดตามนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับเพจและช่องเล็กๆของเราครับ LSW เด็กผี ใครที่เป็นแฟนผีตัวจริงครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ